ปัจจุบันการทำธุรกิจร้านรับซื้อของเก่า มีการตรวจสอบค่อนข้างมากขึ้น โดยวันนี้มีการขอเข้าตรวจสอบที่มหานครโลหะสำนักงานใหญ่มีด้วยกัน 3 คณะ คณะแรกคือคณะของสำนักงานเขตหนองจอกเข้าดูการทำงานของบริษัทช่วง 9 โมงเช้า ช่วง 10 โมงเป็นทีมของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ขอเข้าตรวจสอบประจำปี ผลการตรวจสอบผ่านฉลุย เราคือผู้เชี่ยวชาญ เพราะเราถือในเรื่องของมาตรฐานการทำงาน ไม่ใช่การเปิดแบบฉาบฉวย เปิดแล้วปิด ปิดแล้วหนี หนีแล้วโกง ไม่ใช่สำหรับมหานครโลหะ ในช่วงบ่ายกรรมาธิการการอุตสาหกรรมนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริพิน อินทรประเสริฐ เข้ามาพบแต่ท่านไม่ได้มาเดี่ยว ยังพาพวกมาด้วย คือ 1. กรมสรรพากร 2. กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. กรมโรงงานอุตสาหกรรม 4. ผอ.เขตหนองจอก 5. ผู้กำกับสน.ลำผักชี อันนี้ไม่ได้มาจับนะคะ อย่าตกใจกันไปแต่เข้ามาเพื่อปรึกษาหารือในเชิงกฎหมาย มี 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือพรบขายทอดตลาดและค้าของเก่า 2474 ว่าผู้ประกอบการอยากให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตรงจุดไหนที่เป็นประเด็น เรามีการวิเคราะห์พูดคุยชี้แจงประเด็น สาเหตุและวัฒนธรรมการทำงานของร้านรับซื้อของเก่า เพื่อให้กฎหมายที่ออกมาสามารถทำงานได้จริง ไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการเยอะจนเกินไป แต่ให้กฎหมายใหม่นี้สามารถแยกคนดีและคนไม่ดีออกจากกัน คนที่ทำงานถูกต้องตามระบบจะทำงานได้อย่างสบายใจ ส่วนคนที่รับซื้อของโจรและการจัดการร้านที่ไม่ถูกต้องจะโดนลงโทษตามกฎหมาย อีกหนึ่งข้อคือการปรึกษาเรื่องการโกงภาษีมูลค่าเพิ่มในธุรกิจร้านรับซื้อของเก่า ทุกฝ่ายมีความเห็นพ้องต้องกันว่ากฎหมายเก่า การจัดเก็บภาษีแบบเก่า ไม่สามารถทำรงความยุติธรรมให้ผู้ประกอบการสามารถประกอบอาชีพได้อย่างสุจริต เพราะระบบการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มทุกวันนี้ในวงการธุรกิจร้านรับซื้อของเก่ามีช่องโหว่ที่ก่อให้เกิดการโกง ทุกคนลงความเห็นว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด คือวิธีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแบบใหม่ นั่นคือ Reverse Charge VAT ทุกคนจึงตกลงที่จะผลักดันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มต่อไป นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงของวงการร้านรับซื้อของเก่า ทุกคนต้องมีการปรับตัวทำให้ถูก และคุณจะประกอบธุรกิจร้านรับซื้อของเก่าได้อย่างสบายใจ สามารถส่งต่อไปยังลูก ส่งต่อไปยังหลาน ส่งต่อไปยังครอบครัว ให้ทุกคนสามารถประกอบอาชีพได้อย่างภาคภูมิใจ และยั่งยืน